ขอบพระคุณมากสำหรับไม้โพนะคะ อันนี้ก็คือไม้โพที่ได้จากพุทธคยานะคะ ที่ได้จากต้นพุทธคยาจริงๆเลยนะคะ ในคราวที่มีกิ่งหรือ อ่า บางส่วนที่ อ่า หักลงมานะคะ ซึ่ง อ่า ทางอินเดียนะคะได้ อ่า เก็บเล็กผสมน้อย แล้วก็ไปเจียระไนให้เป็นลูกประคำได้เพียง สิบแปด เม็ดเท่านั้น ใช้ระยะเวลาในการเก็บนี้เกือบ สาม ปีเข้าปีที่สี่นะคะ ได้เพียงเท่านี้เองนะคะ ก็เลยได้เจียระไนเป็นลูกประคำ สิบแปด เม็ดนะคะ ได้นำส่งให้เป็นของขวัญนะคะ กับยโสธราสิริภาประภากรนะคะ บอกว่าเมื่อคุณใส่สิ่งนี้แล้ว ให้คุณอธิษฐานคุณจะสำฤทธิ์พรทุกประการนะคะ เขาเชื่อในอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าและพระศรีมหาโพธิ์มากนะคะ ดังนั้นอาจารย์ยโสธราก็กราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าจริงๆนะคะ ซึ่งมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ อ่า เป็นจุดที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ และสถานที่แห่งนั้นก็มีการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ อยู่ตลอดทั้งเช้าสายบ่ายเย็นนะคะ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มาจากดินแดนแห่งพุทธภูมิ จะเก็บรักษาแล้วก็ อ่า บูชาเอาไว้เป็นอย่างดีนะคะ ขอให้ร่ำรวยให้โชคดีนะคะ มีทรัพย์สมบัติมาก แล้วก็ได้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาในปีใหม่นี้ทุกประการด้วยอานุภาพแห่งต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ